แท้จริงแล้วล็อกมีความฝันที่อยากจะเปลี่ยนแปลงโลกและตัวโลกินั้นก็มีความเชื่อว่าล็อกนั้นคือเทพนิกาสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเป็นการอัปเดตเต็มมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าเรื่องราวใหม่ครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยเป็นเหตุการณ์ที่ล็อกนั้นล้มลงร่วงลงไปกับพื้นครับส่วนทางด้านโรเจอร์และกราฟนั้นก็ออกไปจากสนามรบเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับทางด้านล็อกเนี่ยถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้ให้กับโรเจอร์และกราฟไปก็จริงอยู่ครับแต่ว่าล็อกเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ครับล็อกเนี่ยก็มีการพูดคุยพึมพำกับตัวเองนะครับว่ามันไม่ได้ผลใช่ไหมเออโรเจอร์และกราฟหนีไปพวกแกเนี่ยห้ามตายที่นี่นะทางด้านกาลิงซอมเมอร์แล้วก็มัฟฟี่นั้นปรากฏตัวขึ้นมามาหาล็อกครับกาลิงก็ยกดาบขึ้นมาแล้วก็แทงเข้าไปที่ร่างกายของล็อกครับล็อกในจังหวะที่แบบโดนแทงไปแล้วแล้วก็กำลังจะตุยนะครับผมล็อกก็บอกว่าโอ้ขอบคุณมากเลยนะที่มาหยุดการละวาดของฉันไว้นะแหมล็อกนะครับผม สงสัยแม่งจะไม่อยากอยู่ในร่างปีศาจแบบขั้นสุดนะครับผมขอบคุณคนที่ฆ่าตัวเองกันซะอย่างนั้นนะหลังจากนั้นครับภาพก็มีการตัดไปให้เราเห็นถึงตัวละครอื่นๆนะครับผมอย่างเช่นหนวดขาวหลินหลินไคโดหรือแม้แต่แช็กกี้ครับก็เรียกได้ว่าเหตุการณ์ก็อดวัลเล่นั้นได้ปิดฉากลงไปแล้วครับทางด้านเกาะก็อดวัลเล่นั้นกำลังค่อยๆจมลงสู่ท้องทะเลต้องบอกว่าการที่เกาะก็อดวัลเล่จมไปเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นการทำลายล้างเกาะก็อดวัลเล่อะไรหรอกนะครับเพียงแต่ว่าเราเห็นว่าไอ้เกาะก็อดวัลเล่เนี่ยมันก็กำลังค่อยๆจมลงไปดื้อๆกันทั้งอย่างนั้นเลยล่ะครับส่วนทางด้านโรเจอร์ครับกลับมาที่เรือโอโลแจ็กสันครับโรเจอร์ที่ได้รับบาดเจ็บก็มีการรักษาปฐมพยาบาลอะไรกันไปครับหลังจากที่เขารักษาบาดแผลของเขาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะผมเสียงแปลกๆมาจากกล่องสมบัตินะครับพอโรเจอร์ไปเปิดกล่องสมบัตินะครับก็จ๊ะเอ๋จ้า ได้พบเจอกับแชงค์วัย baby วัยเด็กนั่นเองครับผมอยู่ในหีบสมบัตินั่นเองนะและแล้วครับข่าวการที่กลุ่มล็อกถูกยุบข่าวการที่กลุ่มล็อกล่มสลายไปนั้นเนี่ยก็แพร่กระจายไปทั่วโลกตัดมาที่ทางด้านราชาฮาลาวครับราชาฮาลาวเนี่ยพยายามที่จะหยุดยั้งคนยักษ์คนหนึ่งครับที่กำลังปล้นสะดมมนุษย์อยู่ครับราชาฮาลาวนั้นได้ทำการต่อยคนยักษ์ไปหลายทีหลายดอกด้วยความโกรธเกรี้ยวครับราชาฮาลาวเองก็รู้สึกผิดครับเขาคิดว่าการที่ราชาฮาลาวพยายามที่จะสร้างสันติภาพนะครับมันกลายเป็นโซ่ตรวนกลายเป็นบ่วงรัดราชาฮาลาวเองทำให้ราชาฮาลาวนั้นไม่ได้ไปให้ความช่วยเหลือล็อกนั่นเองอะนะเพราะฉะนั้นครับกับการที่ราชาฮาลาวรู้สึกโกรธคนยักษ์ที่ปล้นสะดมมนุษย์เนี่ยนะครับผมเขาก็รู้สึกแบบโกรธมากไม่อยากจะให้อภัยคนยักษ์ที่จะมาขัดขวางความตั้งใจของราชาฮาลาวอะนะส่วนทางด้านโลกิครับผมโลกิเองเนี่ยก็ เป็นเด็กที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มล็อกนะครับตัวโลกิเนี่ยตอนนี้ก็มีการบอกครับว่าโลกิเนี่ยคิดว่าล็อกเนี่ยคือเทพนิกะครับผมอ่าเหมือนกับมีการพูดคุยกันนะแต่ล็อกบอกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยไม่ได้เป็นเทพที่ต้องการจะมาทำลายล้างโลกอะไรหรอกนะฉันเนี่ยเป็นโจรสลัดที่มุ่งหวังจะยึดครองโลกและเปลี่ยนแปลงโลกก็แค่นั้นเองตัดมาที่ด้านคุกใต้ดินของกองบัญชาการกองทัพเรือครับเราจะเห็นว่าดราก้อนนั้นถูกขังอยู่นั่นเองครับทางด้านกราฟนั้นก็มีการไปเยี่ยมดราก้อนครับพอลูกก็มีการพูดคุยกันครับกราฟนั้นมีการโยนกุญแจห้องขังให้กับดราก้อนลูกชายของเขาครับดราก้อนก็มีการประกาศต่อหน้ากราฟเลยครับว่าตัวดราก้อนเนี่ยจะออกจากกองทัพเรือนะแล้วดราก้อนยังบอกอีกด้วยครับว่าตัวดราก้อนนั้นเกลียดกราฟครับกราฟเองก็รับรู้ถึงความไม่พอใจของดราก้อนรับรู้ถึงความเกลียดชังของดราก้อนที่มีต่อตัวกราฟซะด้วยนะตัดมาที่ด้านราชาฮาราวอีกครั้งหนึ่งครับเหตุการณ์ผ่านไปครับตอนนี้ราชาฮาราวนั้นมาอยู่ที่ชายฝั่งของเอลบาฟครับราชาฮาราวก็มีการบอกลาครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆของราชาฮาราวครับราชาฮาราวก็พูดคุยกับภรรยาของตัวเองครับฉันเนี่ยตัดสินใจแล้วนะรวมถึงท่านยาวฉันเนี่ยจะทำการอุทิศทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวราชาฮาราวมีเพื่อสิ่งนี้ครับผมจะทำให้มันประสบความสำเร็จให้ได้ครับราชาฮาราวยังบอกกับฮัตลูดินและโลกิด้วยนะครับว่าพวกเจ้าสองคนเนี่ยเป็นลูกชายของฉันนะพวกเจ้าเนี่ยต้องรักกันนะฉันเนี่ยอยากให้พวกเจ้าสองคนร่วมมือกันราชาฮาราวนั้นต้องการที่จะนำเอลบาฟนั้นเข้าร่วมกับประชาคมโลกให้มากยิ่งขึ้นกว่านี้ครับแต่มันก็กลายเป็นว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันก็มีข่าวด้านไม่ดีของคนยักษ์มีข่าวด้านร้ายๆของคนยักษ์นะครับว่าคนยักษ์เนี่ยมีการโจมตีอะไรแบบนี้ครับพวกคนยักษ์เนี่ยใช้ความรุนแรงอย่างร้ายแรงอะไรแบบนี้นะทำให้ตอนนี้ครับราชาฮาราวเนี่ยอยากจะกู้สถานการณ์อยากจะกู้ภาพลักษณ์ให้มันดีขึ้นครับราชาฮาราวนั้นตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังมารีนฟอร์ดเพื่อทำการพูดคุยกับกองทัพเรือและรัฐบาลโลกโดยตรงครับราชาฮาราวก็บอกว่านี่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพเรือรวมถึงรัฐบาลโลกฉันมาที่นี่เพื่อขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกรุณาฟังคำพูดของฉันหน่อยเถอะซึ่งฉากนี้ครับก็จะเป็นการใช้สองหน้าแบบอลังการเลยครับราชาฮาราวนั้นได้ทำการดึงเขาของตัวเองออกมาหลังจากนั้นราชาฮาราวก็คุกเข่าครับราชาฮาราวนั้นได้ทำการมอบเขาของตัวเองที่หักออกมาเนี่ยครับผมให้กับกองทัพเรือและรัฐบาลโลกครับใบหน้าของราชาฮาราวนี่หน้าอาบเลือดเลยจ้าเปื้อนเลือดนะผมโอ้โห อย่างเดือดนะ ราชาฮาราบอกว่าขอให้เขาเนี่ยได้แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมาทีนะ ราชาฮาราวเนี่ยต้องขออภัยในความผิดพลาดทั้งหมดที่คนยักษ์นั้นได้เคยทำลงไป ราชาฮารานั้นอยากจะขอพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าการที่ราชาฮาราวนั้นใฝ่หาสันติภาพเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงราชาฮาราวนั้นตั้งใจกับเรื่องนี้จริงๆ เพื่อลูกหลานของเอลบามได้มีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ต้องไปทำร้ายใครอีกแล้ว เพื่อให้ลูกหลานแห่งเอลบาฟนั้นสามารถอยู่ร่วมกับเหล่าลูกหลานของพวกมนุษย์ได้ ราชาฮาราวนั้นขอโอกาสในการไถ่บาปของพวกคนยักษ์ด้วย ราชาฮาราวบอกว่าให้โอกาสฉันเถอะฉันยอมได้แม้แต่กระทั่งเป็นทาสเลยนะ โอ้โห ราชาฮาราวนี่โอ้โหไปยอมรัฐบาลโลกอะไรกันเบอร์นั้นวะเนี่ยนะ และก่อนจบตอนนี้ครับ เราก็จะเห็นสายตาของท่านอิมด้วยครับ อ่ะก็เรียกได้ว่าท่านอิมน่าจะยังไงอะจับจ้องหรือว่าสังเกตมาที่ราชาฮาราวละมั้งนะ แล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนล่าสุดการอัปเดตเต็มแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA CHANNEL ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ